โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าเกมของ วายรถไฟรางรถไฟแห่งไหลในค่ายของ Pragmatic PG นะท่านผู้ชมไม่ใช่ Pragmatic Play นะอยู่ในค่ายของ PG โอเควันนี้ทุน 2,000 นะท่านผู้ชมมา bet 8ขอเริ่มไหลๆแบบสวยๆไว้ก่อนก่อนจะเริ่มซื้อฟรีเกมนะก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมฝากไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมส่วนใครที่อยากเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวข้าจัดให้ข้าจัดทุกดอกไม่เคยประหยัด <laughs> scatter เกมนี้ก็ต้องใช้4ตัวนะเองรู้หรือเปล่าแต่ Y เนี่ยมันจะออกเป็น Y แบบโชว์ว่ามันจะลงกี่รอบมันจะได้ต่อเนี่ยสมมุติ3รอบมันก็จะอยู่3ครั้งนะ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม Y มันนะ โอเคส่วนที่เองอยากให้เล่นอะไรใครที่อยากให้แอดเล่นให้ก็คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวข้าจัดให้พวกเองหมดเลย อุ้ยไหลอะ Y เมื่อกี้เสียดายแต่ดอกมาน้อยๆหน่อย แต่ big win อยู่นะ bet 8ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นอะ มาเอาหน่อยเอาหน่อย เองจะเงียบกับข้าเองเงียบไม่ได้หรอกข้าบอกไว้เลย ข้านี่ปรมาจารย์การซื้ออย่างเดียวแต่ไม่จ่าย ซื้อทุกเกมไม่เคยจ่ายแบบที่พอใจสักเกมเลยช่วงนี้ ไม่รู้เป็นไร Pragmatic Play ก็เหมือน PG ก็เหมือนข้าอยู่ในช่วงดวงตกหรือว่ายังไงวะเนี่ย โอเค ตอนนี้อยู่ที่คูณ3แล้วนะ อุ๊ยวายได้ไปยาว แต่ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่า โอ้โห ไส้กรอกดอกแพงๆ แทนที่จะจ่ายค่า คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ วายอยู่ตั้งไกล อุ้ยได้ใช้ว่ะ อย่างนั้นก็ยังมีเหลือ โอเค เมกาซูเปอร์ 400ยังขาดทุนอยู่หน่อยนึงนะ อุ๊ยวาย ดอกนี้ก็เตรียมไหล อีกดอกนี้ก็เตรียมไหล อีก600 อุ๊ย ได้มา 1,400 กำไรมา 1,100 อ่ะ โอเคเลย ขอลองฟรีเกมเดียวจบๆเลยทีนี้ท่านผู้ชม โอเค2ดอกติดรู้เรื่อง